เหรียญพญาครุฑเสาร์5มหาอำนาจโภคทรัพย์ หลวงปู่แผ้วปวโร วัดรางหมัน ทำพิธีปลุกเสกวันเสาร์5ซึ่ง 1,000 ปีจะมี1ครั้งนะครับ อันนี้เป็นเนื้อฝาบาท ด้านซ้ายขององค์พระจะมีคำว่าเลข5ด้านหลังขององค์พระนะครับ มีปั๊มคำว่าหลวงปู่แผ้วปวโรด้านบน และมีปั๊มยันสวนซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของหลวงปู่ ด้านขวาขององค์พระจะปั๊มคำว่าฝาบาท ด้านซ้ายขององค์พระจะปั๊มนัมเบอร์ของเหรียญว่าเหรียญที่เท่าไหร่ ด้านล่างจะมีคำว่าวัดรางหมันจังหวัดนครปฐมอายุ 98 ปีนะครับเหรียญพญาครุฑเสาร์5มหาอำนาจโภคทรัพย์ เป็นพระอีกหนึ่งรุ่นของหลวงปู่แผ้วปวโรวัดรางหมันที่น่าเก็บสะสมเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะท่านที่เป็นข้าราชการ ชื่นชอบคลิปนี้กรุณาแชร์ขอบคุณครับ